มาจ้า ขอให้ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์นะคะ เพ่งจิตมาที่ไพ่ที่คุณเห็นนี้ จากนั้นให้คุณท่องนะโมตัสสะสามจบนะคะ เราจะใช้ไพ่ทั้งหมดห้าใบเป็นตัวเล่าเรื่องว่าเดือนธันวาส่งท้ายปีนี้ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์จะเป็นเยี่ยงไรนะคะ การดูดวงครั้งนี้นะคะ เป็นการดูดวงแบบแรนดอมเนาะ ไม่ใช่ดูดวงของผู้ใดผู้หนึ่งนะคะ เป็นการดูดวงในองค์ประกอบโดยรวม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเอามาเป็นแนวทางการใช้ชีวิตมาเป็นสารบัญเล่มหนึ่งสามารถทำได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเหมือนกันค่ะ จะต้องมีสติและวิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะจ๊ะ มาจ้า ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ ดวงประจำเดือนธันวา ดวงประจำเดือนธันวาได้แก่ป๊อป โอ้ The Moon แปดเหรียญ ว้าว สี่ไม้เท้า สามถ้วย สุดท้ายป๊อ เดี๋ยวพี่หมอเล่นตรงนี้ก่อนนะคะ สุดท้ายอัศวินถือเหรียญนะคะ โอ้โห จากไพ่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ จากไพ่ทั้งหมดทั้งมวล ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ คะแนนเต็มสิบ คะแนนเต็มสิบ คุณเอาไป คุณเอาไป เจ็ดคะแนนเลยจ้า รู้สึกว่าวันจันทร์นี้จะเป็นวันจันทร์ที่ดีที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ คนเกิดวันจันทร์สิ่งแรกที่อยากให้ระวังคือเรื่องของคำว่าลมเพลมพัด หรือเรื่องของคำว่าเจ้ากรรมและนายเวร ถ้าช่วงนี้ในเดือนธันวาคนเกิดวันจันทร์รู้สึกปวดเมื่อยปวดล้าตัวใดๆก็ตามก็พยายามกรวดน้ำนะคะ ขออภัยกับสิ่งที่มองไม่เห็น เพราะว่าของท่านมันยังมาในรูปแบบของการที่ปวดเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ ปัญหาเข้ามาแบบเล็กๆน้อยๆค่ะ แต่ถามว่าใน subject สี่ใบนี้อาจารย์ให้เจ็ดคะแนนเลย ถ้าตัดใบนี้ออกนะ เพราะคุณได้ไพ่แปดเหรียญ ไพ่แปดเหรียญคือไพ่ของการหาเงินได้กับสิ่งที่ชำนาญการสิ่งที่ทำอยู่ อัศวินถือเหรียญใครที่เกิดวันจันทร์คุณมีสิทธิ์ได้รถคันใหม่และรถคันนี้เป็นสีดำนะคะ หรือว่าสีโทนทึบๆ และที่สำคัญชีพจรไม่อยู่กับที่จะให้โชคให้ลาภและใครที่เกิดวันจันทร์คุณกำลังจะได้แมรี่มีและมีความชัดเจนในเรื่องของความรัก ที่ผ่านมาคนเกิดวันจันทร์เหนื่อยหนักสาหัสกันว่าเอ้ยความรักจะดีไหม รอรอแร่ๆจะคบจะเลิก ไม่จบเคลียร์กันไม่ขาด แต่พอเข้าเดือนธันวาปุ๊บคุณจะมีคำว่าแต่งงานแบบสายฟ้าแลบ ถ้ารู้สึกว่าคนนี้ยังไม่ใช่ หรือรู้สึกว่ายังไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวเองมี baby baby นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเดือนธันวาเป็นเดือนเทศกาลบางทีเราอาจจะดิ้งดังดงเด้งแล้วก็สติหายไปนิดนึงค่ะ เขาเรียกว่าอาจจะปุบปับรับโชคก็เป็นได้ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ signature ในการทำบุญนะคะ ให้คุณทำบุญ เกี่ยวกับพระประจำวันเกิดหรือวันเกิดของตัวเอง และยกบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรและยกบุญให้กับสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ เป็นอภัยทานและดวงคุณจะเปิดแบบเฮงดังและปังรวย ก่อนไปนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ยิ้มกับตัวเองนะ เพราะคนเกิดวันจันทร์พิมพ์มาได้เลยว่ายิ้มให้กับตัวเองก็ได้ เพราะคุณได้เจ็ดคะแนนแล้ว แล้วก็สวัสดีปีใหม่ค่ะ บ๊ายบาย very good นะ